ว level up รัวๆครับวันนี้ กำไรแบบเน้นๆหน่อๆคุณผู้ชม สงกรานต์หมดเงินไปเยอะฮะนี่หาเงินคืนเลยเป็นไงแล้วคูณแปดสิบเข้าอ่ะ แล้วคูณแปดสิบเข้าสองร้อยห้าสิบอ่ะตอนนี้เท่าไหร่สองหมื่นครับ สองหมื่นคุณผู้ชม เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่ผ่านทางกันเข้ามาด้วยนะฮะวันนี้ก็กลับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับ Bubble นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Doomdays Rampage นะคุณผู้ชมเป็นเกมใหม่ล่าสุดของค่าย พี จี เลยนะครับเพิ่งอัปเดตเข้ามาสดๆร้อนๆเลยฮะ เอาละครับก่อนที่จะเข้าไปรับชมสิ่งที่น่าสนใจฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปลุยกันเลยฮะ มาครับคุณผู้ชมวันนี้ ทุนที่เราจะมาเทสกัน ห้าสิบบาทนะครับ เดี๋ยวให้ดู อัตราจ่าย อัตราจ่ายอันไหนวะนี่เหรอ ไม่ใช่ไม่น่าใช่ นี่อัตราจ่ายคร่าวๆก็ ประมาณนี้นะคุณผู้ชม อันนี้น่าจะเป็นตัวแพงที่สุดแล้ว นี่ อ๋อมีมีแบบเพิ่มระดับด้วยครับนี่ เพิ่มระดับ Green Multiplayer นี่ เอออย่างนี้ก็ดีนะ แปลกใหม่ดีครับ มา ลุยเลย ทุนห้าสิบบาท ผมเล่นทีละบาทแล้วกันนะเล่นเบ็ดบาทไปก่อนแล้วกัน ไปลุย อุ้ยมาถึงก็ตัวแพงเข้าเลยครับ อ๋อนี่ไง level up คุณผู้ชม อุ้ย อย่าบอกนะคูณร้อยเข้าอ่ะ โอ้โหคูณห้าสิบ มาถึงก็เข้าสวยเลยครับโอ้โหแล้วตัวแพงด้วยด้วย สองสามตัว อุ้ยเล่นง่ายนะเกมเนี้ย เกมนี้เล่นง่ายนะคุณผู้ชม น่าจะ work อยู่ แต่มันไม่มี free game ให้เราเล่นนะ ไปต่อเลยครับ โอ้แล้วปืนเข้ามาถึง แล้ว level up อีกแล้วครับโอ้โหอะไรจะเข้าดีขนาดนี้ คูณเท่าไหร่โอ้คูณแปดสิบรอบนี้อย่างสวย ถึงพันไหมเนี่ย โอ้โหสี่ร้อย คิดว่าจะขึ้นไปเป็นพันเนาะ โอ้ตอนนี้เรามีเจ็ดร้อยแล้วอะถ้ามี free game ที่ผมซื้อแล้วเนี่ย โหดูดิสอง แค่สองรอบเองอะ ได้มาเจ็ดร้อยแล้วอะ อย่างเอาครับคุณผู้ชม bet ห้าบาทแล้วปืนเข้าอีกแล้วรอบนี้เข้าสี่ตัวครับ level up level up รัวๆซึ่งหืมสีแดงมาอีกแล้ว รอบนี้คูณร้อยไปคูณร้อยไป โอ้โหคูณสามสิบ อู้แต่ก็เอาเรื่องอยู่นะเนี่ย เฮ้ยเกมนี้คูณโหดจริงครับ แป๊บเดียวเล่นได้พันห้าแล้วอะโอ้แล้วตัวแพงเข้าตัวแพงสุดด้วย สามตัวฮะ level up อีกแล้ว level up รัวๆ โอ้โห ล็อกเลเวลเนี่ย เกมใหม่ โอ้แล้วคูณห้าสิบครับ คูณห้าสิบเข้าคุณผู้ชม ช็อตนี้สองพันห้า เอาเรื่องจัดโอ้โหแป๊บเดียวสี่พัน เล่นแป๊บเดียวสี่พันนะ โอ้ my god แจกยับยับครับวันเนี้ย เกมใหม่แจกตลอดแจกทุกรอบเลย พี จี เนี่ย ป่ะต่อเลย bet สิบบาท อะไรหน้ากากชีวภาพ แล้วเข้าสี่ตัวช็อตนี้ level up ไหม level up อีกทรงนี้เออมาสวยครับ โอ้โห level up อ๋อรอบนี้ไม่ up ครับ <laughs> รอบนี้ได้แค่สีม่วงฮะ อู้แต่ก็ถือว่าคูณเยอะอยู่นะ โอ้ได้มาพันห้า โอ้หลอมๆจัดเลยวันเนี้ย ตัวคูณเข้าดีเกินอะ level up รัวๆเลยครับ อันนี้อะไรถือว่าอ๋อไม่ได้เหรอ สงสัยต้องมีตัวเข้าข้างหน้าด้วยนะมันถึงจะติดตรงนี้ให้ อ่ะโอ้โหและเคเข้าห้าตัวอย่างนี้คุณผู้ชม รออะไรอ่ะ และ level up ครับ up อีกไหมโอ้โหรออะไรอ่ะมาขนาดนี้สีแดงมาแล้วฮะ คูณร้อยมา โอ้โหแล้วคูณแปดสิบเข้าคุณผู้ชมรอบนี้เป็นหมื่นผมว่า โอ้โหพันหก โอ้โหคิดว่าจะถึงหมื่นอะไรวะเนี่ยสับ bet สิบบาทเลยนะ ขอสักหมื่นแล้วกันวันเนี้ยผมเล่น bet ห้าสิบเลยแล้วกัน มา ไฟสูงครับโอ้โหหน้ากากเข้าอีกแล้ว level up รัวๆครับวันนี้ กำไรแบบเน้นๆหน่อๆคุณผู้ชม สงกรานต์หมดเงินไปเยอะฮะนี่หาเงินคืนเลยเป็นไงแล้วคูณแปดสิบเข้าอ่ะ แล้วคูณแปดสิบเข้าสองร้อยห้าสิบอ่ะตอนนี้เท่าไหร่สองหมื่นครับ สองหมื่นคุณผู้ชม เอาเรื่องจัด ขอหมื่นเดียวให้สองหมื่นอ่ะ คิดดูว่า พี จี มันใจกล้าขนาดไหน มันแจกขนาดเนี้ย โอ้โห หลอมๆเลยฮะ อย่างนี้ อย่างนี้จริงๆนะ เล่นได้ทั้งวันอ่ะ โอ้โห เผลอๆผมเล่นได้ เป็นแสนอ่ะ คุณผู้ชม โอ้แจกดีเกินเกมใหม่ เล่นเกมใหม่ พี จี ได้ทุกรอบ แจกดีทุกรอบเลย อย่างเอาครับ เอาละฮะ ผมก็ขอปิดคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก่อนที่จะจากกันไปฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วมารอรับชมกันว่าคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรนะฮะ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ